ขออนุญาตไปเลยในประเด็นต่อไปเนี่ยนะครับพอมีตัวเลขเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนหลักร้อยแบบนี้แน่นอนว่าเราคงไม่สามารถพึ่งพาแต่โรงพยาบาลได้ก็คงต้องไปดูในโรงพยาบาลสนามในภาพรวมตอนนี้โรงพยาบาลสนามของสมุทรสาครเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้นะครับโรงพยาบาลสนามของเราเนี่ยมีความพร้อม เอ่ออยู่สี่ที่นะครับรวมแล้วประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย เตียง นะครับ เอ่อเราใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับประมาณสี่ร้อยนะครับแล้วก็เรา ในภายในวันที่สิบห้ามกราคมวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีเพิ่มอีกสามร้อยห้าสิบเตียง นะครับแล้วก็จะมีสิ้นเดือนนี้
ครับ
มีเพิ่มอีก หนึ่งพัน เตียง นะครับเพราะฉะนั้นรวมคร่าวๆทั้งหมดแล้วเนี่ยเรามีทั้งหมดแปดศูนย์รวมจำนวนเตียงทั้งหมดประมาณ
ครับ
สามพันสองร้อย เตียงครับ
ครับ สามพันสองร้อย
อ๋อ
เตียงซึ่งน่าจะได้ประมาณปลายมกราคมนี้ที่จะรองรับคนในจังหวัดถูกไหมฮะ
ครับ
ไม่ฮะที่ว่าปลายมกราคมเนี่ยหมายว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งพัน ครับปัจจุบันนี้ถ้า
ครับ
ครับ
เกิดว่าภายในวันที่ยี่สิบมกราคมเนี่ยจะมีถึงประมาณ สองพัน เตียง
อืมอันนี้ก็จะทำการรองรับซึ่งตอนนี้ใช้ไปประมาณสี่ร้อยกว่าเตียง
อ๋อ
สี่ร้อยเตียงถูกไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับ